เฮ้ย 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 เห็ดระโงก ว้าย ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เห็นเห็ดแล้ว เบิ่ง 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 นี่ นี่ ดอกบักยังไง บี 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 ทุกคน นี่ เราพ้อเห็ดขี้กระเดียนนะทุกคน เอ้ย เราไง่ก่อนนะ เราไง่ก่อน
แม่ มันกินได้ปะ
ได้ นี่ อันนี้ดินแตกๆ เราจะมาพิสูจน์กันนะจ๊ะทุกคน นี่ เราค่อยดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนะจ๊ะ เออ หมดก่อย นี่เรายังไม่เห็นข้างในนะ ค่อยคิดว่ามันน่าจะเป็นเห็ดระโงกไหม นั่น เห็ดอีหลีด้วย นั่น เห็ดจริงๆ ด้วยนะทุกคน นี่แมคโคร
อะไร
อีหยัง <laughs> ซิเมโจได เอาเห็ด เอาเห็ด
ซิเมโจได
ซิเมโจได เห็ดหยัง เห็ดหยัง โว้ย แดงจึ่งขึ่งเลย นี่ เราเจอเห็ดอีกหนึ่งดอกนะครับท่านผู้ชม นี่ ไหน แม่ใหญ่เห็นหยังอีก ฮะ เดี๋ยว สองเห็ด เบิดแฮงแลน เห็ดอะไรสิ นี่ เออ แดงคือแดงสวยแท้ล่ะ
เฮ้ย หัวใจเลย มันเป็นรูปหัวใจ
จิ้มไป เอ้ย อันนี้แฮงสวย
อันนี้มันงาม มันงาม
นี่ท่านผู้ชม งามมาก ใส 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 โอ้ย สีงามแท้
เจาะถืกเดี๋ยวเราหัน
โอ้ย สองอันเลย
หลุดเลยเด่น
เออ เฮ้ย
นี่ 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 มาถ่ายอีกเร็ว
เฮ้ย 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 โอ้ย พูดอีก
แต่ยังว่ามันเกิดเนี่ย
โอ้ย เจออีกแล้วพี่ พี่
มาพัง
อ่ะ ปุ่นไม่ไงได้อีกแล้ว
นี่เราได้
เรียนบ่ไหว ได้ นี่ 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 เก็บเอา บ่ พวกนี้บ่มีขาลาง เออ เก็บตัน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 
เราจะเก็บถึงรากถึงโคน
บ่ต้องไปเอาเลิกปานนั้น นี่ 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 เจอเห็ด เจอเห็ด นี่
ไหนแม่ โอ้โห
นี่